นะครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับ แม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ สวัสดีลูกศิษย์ด้วยนะทุกคนนะครับ วันนี้มาดูลูกศิษย์นะครับ ที่ตลาดเคหะบางพลีนะครับ C3 นะครับ ที่เคยมา ใครที่จำได้นะครับ เคยมาแล้วนะ เคยมาสอนรอบหนึ่งที่จำได้นะ วันนี้ลูกศิษย์เพิ่มเตานะครับ เพราะว่าทำไม่ทัน เตาที่เตาชุดใหม่ นี่ตัวเก่านะครับ เตาเดียวมันทำไม่ทันนะ ลูกค้าบอก ลูกศิษย์บอกนะครับ ไม่ทันขายก็เลยต้องเอามาเป็น4ตัวแบบนี้นะครับ ช่วงประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับ ลูกค้าบอกว่ามันไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องเพิ่มนะครับ เดี๋ยวให้ดูพี่ รอบนี้ไม่ค่อยหนาพี่
ครับ
รอบนี้ไม่ค่อยหนา
เออ
แม้เรามองเห็นข้างล่างดำๆเงี้ย
โอ้ อืม
เนี่ยตัวนี้ไม่เห็นเลยเห็นไหมตัวนี้แบบโอ้โหแบบมองไม่เห็นเลย
ใช่ใช่ โอเค
<laughs>
แล้วเนี่ย
ครับ ลูกศิษย์มีปัญหาในการเขย่านะครับ ในเรื่องของใส่แป้งหนาไปอย่างตัวนี้นะครับ พอมันหนาแล้วมันก็จะสุกช้าด้วยนะครับ เสียบมันทำให้เราใช้เวลานานมากขึ้นนะครับ ผมก็เลย
เออปน
ดูนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ ตอนนี้ออกขายหน้าร้านได้แล้วนะครับ ขายเองเลยนะ ขายคนเดียวด้วยนะครับผม เก่งมากเลยนะครับ ได้แป้งวันละกี่โลครับ น้าโรด
4 โลครับ
4 โลโอ้สุดยอดเลย
ครับ
4โลนะครับผม
วันละ 4 โล
4 โลนะครับผม ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ
4 โลตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งยันสองยันทุ่มครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง
ครับ
โอ้ นะครับ 4 กิโลนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะ เก่งนะครับ เป็นทำเลที่ขายเรื่อยๆนะครับ แบบว่าไม่ มันก็จะมีช่วงที่พีคนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรื่อยๆ คนเดินเรื่อยๆนะครับ น้าโรจน์ลองงัดตัวนี้ออกนะครับ ผมว่ามันน่าจะไม่สุกไปกว่านี้แล้วแหละ <laughs> ครับ
ไม่สุกแล้ว มันไปแล้ว
เพราะว่าแป้งมันหนานะครับตัวนี้นะครับ มันทำให้เสียเวลานะครับ แล้วก็ ทำให้เสียเตาไปนะครับ ต้องลองงัดออกดูนะครับ นี่คืออาการของแป้งหนานะครับ น้าโรจน์เขย่าหนาไปหน่อยนะครับ แต่ข้างล่างมันสุกแล้วแหละ แต่ว่าตรงขอบตรงเนี้ยนะมันจะไม่สุกนะครับ เวลาเรางัดมันก็จะขาดตรงขอบนะ ยากนิดนึงนะครับ นะครับ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะครับ มันจะงัดยากเพราะว่าตรงขอบมันไม่สุกอะครับ พอไม่สุกปุ๊บมันเวลาเราดึงขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขาด ครับ
ขาดแน่นอน
ครับเราตัดเอาก็ได้ครับ เราต้องยอมนะครับยอมตัดยอมเขี่ยออกแล้วเราก็จะเริ่มใหม่นะครับมันจะได้ สุกเร็วขึ้นตรงนี้เราก็ต้องยอมไปนะครับ นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ไม่นานนะครับเพิ่มเป็น4เตาแล้วนะครับลูกศิษย์ที่ตลาดเคหะบางพลีนะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปเราอยู่น่าจะจำได้นะเพราะว่าเพิ่งมาเรียนไปนะเพิ่งมาเรียนไปเพิ่งมาสอนไปช่วง น่าจะประมาณเดือนที่แล้วนะครับ อันนี้ก็มาเยี่ยมด้วยนะครับ นี่ครับ ใครที่เจอปัญหานี้นะครับต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับ จริงๆมันไม่ได้ติดนะเห็นไหมแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่สุกนะครับ ว่าแป้งมันหนาไปนะครับ ต้องงัดออก
คือมันร่อน
ร่อนครับเนี่ยร่อนเลย
แต่แค่ว่าเราโรยแป้งหนา
ใช่ครับมันหนาไป
ครับ
มันก็เลยสุกช้ามันใช้เวลานานนะครับกว่ามันจะเหลืองทั่วเราก็ต้องยอม
ใช่ มันก็จะกลายตรงนี้มันจะหลุดไปเลยมันไม่กรอบไปเลย
ใช่ใช่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยแบบนี้ถือว่ามันไม่ติดนะถ้าเรางัดออกแล้วเนี่ยเบ้ามันสะอาดแบบนี้นะครับมันไม่ได้ติดนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่สุกข้างบนแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องปรับใหม่นะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว แล้วรันต่อเลยครับเดี๋ยวไม่ทันขาย <laughs> เพราะว่าตอนนั้นเราต้องล้างก่อนไง เตาที่มาใหม่เราต้องล้างเบ้าก่อนนะครับแล้วก็หยอดแป้งก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำต่อไปนะครับ แต่ว่า2เตานี้เป็นเตาเก่าเราก็ทำต่อได้เลยนะครับ ความร้อนมันก็มีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มเติมนะครับใช้ได้เลย ครับ นะครับ ขนมครกถ้าทำแล้วมันร่อนเนี่ยเบ้ามันจะสะอาดแบบนี้นะครับมันจะไม่มีอะไรติดเลยนะครับเห็นไหม เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะต้องไปเคลียร์อะไรออกนะก็ทำต่อได้เลยเนี่ยน้าโรก็จะ ใส่แป้งต่อได้เลยนะครับ ความร้อนมันก็จะเท่าเดิมเพราะว่าเราเอาออกเมื่อกี้เราหยอดเลยนะครับแต่ถ้าเราทิ้งไว้นานนะครับถ้าเราทิ้งเบ้าไว้นานแล้วมัวไปตัดหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับความร้อนมันก็จะเพิ่มขึ้น เราก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเรางัดออกปุ๊บแล้วเราเขย่าต่อเลยเนี่ยมันก็จะความร้อนมันก็จะเท่าเดิม นะครับนี่นะฮะ ครับ ครับเติมกะทิลงไปนะครับ ครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับ ลูกศิษย์ก็เริ่มจับจุดได้แล้วนะครับก็ เขย่าเป็นแล้วนะครับมันก็ง่ายนะครับ ใส่ไส้นะครับ แต่อาจจะเหนื่อยนะนรดนะต้องเดินอ้อมมาหาลูกค้าด้วยใช่ไหม <laughs> ปกติมันต้องมีคนมาช่วยครับแต่นี่นรดก็ทำคนเดียวเลยก็ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ เก่งมากเลย ขนมครกอยู่ด้านนู้นนะครับ จับใส่กล่องมาแล้วนะเนี่ยแบบนี้นะครับ นี่ก็ลูกค้ามาก็หยิบได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเอามาใหม่นะเราจะเผาเตาก่อนนะครับเราจะล้างเตาก่อนนี่ผมหยอดให้แล้วนะ เรางัดออกแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ปิดฝานะครับโอเคนะครับ อันนี้นี่เป็นตัวอย่างนะครับของการเริ่มธุรกิจนะครับที่เมื่อกี้นะเขาบอกว่าได้วันละ4 โลนะโอ้ถือว่าเยอะนะ4 โลถ้าตีเป็นเงินก็ ผมว่าน่าจะมี1,000 กว่าบาท 1,500 ถึง 2,000 นะครับ นะครับ ค่าล็อกตัวนี้ไม่แพงนะผมเคยถามแล้วนะครับ ใครอยากอุดหนุนนะครับใครอยากจะมาชิมขนมครกนโรจน์นะครับก็อยู่ที่ตลาด เคหะบางพลี C3 นะครับ มาได้เลยเปิดบ่ายโมงนะครับถึง ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มนะครับ แวะมาชิมได้เลยนะครับ บรรยากาศตลาด ลูกศิษย์ของแม่อินขนมครกชาววังเองนะครับ ก็ขอบคุณนโรจน์ด้วยนะครับที่ไว้ใจเรานะเราก็เนี่ยครับเราก็เอามาต่อให้เป็นเตาชุด4หัวนะครับสายเรียงเลยนะครับสวยงามนะครับไม่ระเกะระกะฝั่งนี้ก็ไม่มีสายก็จะสะดวกหน่อยเพราะว่าฝั่งนี้เราต้องทำไงบางทีเรามันมีสายออกมาปุ๊บเรามือไปโดนอย่างเงี้ยครับเตาคว่ำก็มีนะครับแต่เงี้ยคือเราเก็บสายไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับเวลาเราทำด้านนี้ปุ๊บมันก็จะง่ายละโล่งละง่ายนะครับ ตรงนี้เวลาเราทำเนี่ยเวลามันสุกเราเปิดโชว์ลูกค้าเห็นไหมลูกค้าเดินผ่านมาลูกค้าเห็นนะครับมันก็จะดูน่าทาน ลูกค้ามาแล้วนะครับ นั่นแล้วโลดลูกค้ามาแล้วครับ
อันนี้เดี๋ยวนะป้าดูก่อน ข้าวโพดข้าวโพด
<chuckles> <chuckles> นะครับ
อันนี้
นะครับก็เรื่อยๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับขายแบบ เรื่อยๆนะครับกล่อง2กล่องเก็บยอดไปเรื่อยๆนะครับวันละ100กล่องก็ได้แล้วครับวันละ 2,000 กว่าบาท นะครับ โอเคนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับให้ดูแบบ วิธีการทำนะจากที่น้าเขาไม่เคยทำมาก่อนเลยไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยรู้เกี่ยวกับขนมครกมาก่อนเลยนะครับเรามาสอนให้แล้วก็เราก็ สอนให้ทุกอย่างนะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็เป็นของเรามันก็จะไปได้เร็วแบบนี้นะครับอันนี้ก็ออกสามารถออกขายนะครับ สร้างรายได้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ มาแล้วลูกค้านะครับ ขนมครกหน่อยจ้า มาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับใครที่สนใจหรือว่าใครที่อยากจะ ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องขนมครกนะครับ แม่อินทร์ขนมครกชาววังเราสอนสูตรขนมครกแล้วก็ ให้คำแนะนำนะครับแบบครบวงจรเลยนะครับติดต่อเข้ามาได้ในเพจแล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวให้ไว้ใต้คลิปนะครับผม คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ